นะคะเป็นกิจกรรมดีๆของจังหวัดพัทลุงมาฝากกันค่ะกับกิจกรรมปั่นวันรักรักทะเลน้อย at พัทลุงบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ โดยกิจกรรมปั่นวันรักรักทะเลน้อย at พัทลุงหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายพิพัฒน์รัชกิจประการและดรนาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีซึ่งงานนี้ค่ะมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือกิจกรรมล่องเรือชมธรรมชาติของทะเลน้อยชมนกนานาชนิดและวิถีของควายน้ำและอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นั่นก็คือกิจกรรมปั่นจักรยานสัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ทิวทัศน์และทัศนียภาพที่งดงามบนสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่ทอดยาวเชื่อมสองจังหวัดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเมื่อวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถือเป็นการเริ่มต้นเทศกาลท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงค่ะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายพิพัฒน์รัชกิจประการและดรนาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีอยากเชิญทุกท่านมาเปิดโลกทัศน์การท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดพัทลุงค่ะ
เพราะฉะนั้นเองใครที่เป็นสายนักปั่นนะก็สามารถที่จะไปลองเส้นทางใหม่นี้ได้เพื่อความสวยงามแล้วก็ชมทิวทัศน์ที่สวยงามสองข้างทางแบบนี้ได้เลยนะฮะที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองนะฮะ
วิวสวยจริงๆค่ะเชิญชวน
แล้วก็มีที่สงขลาด้วยมีสอง
ใช่ค่ะ
สองอำเภอสองจังหวัดด้วยใครที่ชื่นชอบการปั่นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ